ลานคืออะไรครับ และเปลี่ยนเฉพาะลานอย่างเดียวได้ไหมครับ ขอความรู้หน่อยครับ เส้นลาน
เส้นลานนะครับก็คือตัวเก็บพลังงาน
เก็บพลังงานนั่นเอง
จะอยู่ในนาฬิกาที่เป็นไขลานนะครับหรือนาฬิกาที่เป็น
ครับ
automatic นะครับก็คือลานหรือตัวชุดลานเส้นลานแล้วแต่จะเรียกได้หมดนะครับก็เป็นตัวสำรองพลังงาน
ครับ ครับผม
นะครับก็ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนเฉพาะลานอย่างเดียวได้ไหมครับ คือจริงๆในลักษณะของการเปลี่ยนอะไหล่พวกนี้
ครับ
คือเปิดฝาหลังเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้แบบว่าหยิบ
ไม่ได้เจอเลย
ไม่ได้เจอเลยหยิบอะไรออกมาปุ๊บแล้วก็ใส่ไปได้เลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันต้องมีเรื่องของการถอดชิ้นส่วน
ครับ รื้อออกมา
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มไปหมดเลยนะครับกว่าจะถึงอะไหล่ชิ้นที่มีปัญหาหรือเราต้องการเปลี่ยนจริงๆเพราะว่าในตัวกลไกจริงๆเขาก็จะมีชุดแป้นทับจักรต่างๆคือวางเพื่อความสวยงามแล้วก็วางเพื่อทับให้ตัวจักรต่างๆเนี่ยให้มันอยู่ในลักษณะที่
ที่ต้องเปลี่ยน ครับ บังคับไว้ ครับ
อยู่กับที่พอเรารื้อออกมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องทำการประกอบ
ครับ
นะครับแล้วนี่ถามว่าประกอบเราไม่รู้ได้ว่านะครับอะไหล่พวกนี้มันมีความสะอาดไหมน้ำมันหล่อลื่นพวกนี้
บูนไหม
มันไม่สมบูรณ์ใช่
ครับ
ก็คือมาตรฐานนะครับการเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่อย่าว่าตารางเลยนะครับชิ้นส่วนที่อยู่ในกลไกตัวเครื่องจักรต่างๆนู่นนี่นั่นอะไรที่อยู่ในเครื่องเนี่ยนะครับ
ครับ
ถอดออกมาแล้วก็ยังไงก็ต้องทำความสะอาด
ถูกต้อง
นะครับประกอบแล้วก็ต้องหยอดน้ำมันนะครับตามมาตรฐานสวิตนะครับ ยิ่งจะเป็นพวกไขลาน automatic เสร็จแล้วเนี่ย ยังต้องมาปรับค่ามาตรฐานอีกนะครับให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของสวิตที่เขากำหนดไว้นะครับเพื่อให้นาฬิกาเนี่ยมีการเดินที่เที่ยงตรงสมบูรณ์
ค่ามาตรฐาน ต้องครับ ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ได้นานๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไง
ครับ
เปลี่ยนอย่างเดียวไม่ได้
ฟันธงต้องล้างเครื่องด้วยครับ
ครับ